ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนได้ครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับพี่น้องแล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามอีกหนึ่งช่องทางครับ YouTube บูมน้อย family นะครับตอนนี้บูมน้อยเดินทางมาถึงปั๊มปตท.อำเภอโพนทองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เดินทางมาช่วยนะครับน้ำท่วมผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับพี่ปรางแก้วผ้าห่มนาโน20 ผืนครับพี่นงยาวอาหารทะเล 3,000 พี่ลิง 1,000 บาทอาหารแห้งพี่เอื้อง500 บาทนะครับแล้วก็มีผ้าห่มเล็ก10 ผืนพี่เล็กเบญจวรรณ 1,000 บาทนะครับแล้วก็พี่อาป้อมนะครับผ้าห่มแล้วก็กล้วยเบรกแตกรวมเป็น 1,000 บาทผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนาม3,000 บาทพี่หน่องแปรงสีฟัน10 แพ็คป้าอุ้มอาหารขนม 1,000 พี่บันนี่ผ้าห่มโอ้ยหายใจบ่อิ่ม <laughs> พี่บันนี่ผ้าห่ม6 ฟุต 3 ผืนนะครับผ้าห่ม4 ฟุต 3 ผืนนะครับแล้วก็มีพี่ชลิดานะครับผ้าห่ม4 ฟุตพี่ชลิดานะครับหรือว่าผ้าห่ม4 ฟุตเอาเบิ้ลผู้ใดอ๋อแม่สาวิตรีแม่สาวิตรีมาถึงนานแล้วนะครับแล้วก็มีพี่วาไอ้ยังก่อนพี่ยังนี่
พี่วาขนม
พี่วาขนม400 บาทนะครับนะครับแม่สาวิตรีเดินทางมาถึงแล้วนะครับพี่ชลิดานะครับผ้าห่ม47 ผืนนะครับหรือว่าพี่มิลาของเรานะครับอนุโมทนาบุญกับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับแล้วก็มีพี่ภัยชุดนอนอังกฤษพี่ภัยชุดนอนพี่ภัยอังกฤษของเรานะครับมอบให้พี่โจ้600 บาทนะครับเพื่อที่จะให้พี่โจ้นะครับเอียงเกาะแบบว่าซื้อของนะครับมาร่วมสมทบน้ำท่วมนะครับขอบพระคุณพี่ภัยของเราเดี๋ยวเราลงไปดูแม่สาวิตรีนะครับตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนอยู่ที่ปั๊มปตท.นะครับโอเคครับถ่ายคลิปแล้วนี่พ่อสวัสดีครับพ่อเอาพ่อบอกเอา
แม่นพ่อ กิ๊กแม่ น้องเป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่าคะ
อ๋อ ยูทูบเบอร์ค่ะ
ไว้
วันนี้มาหาแสงครับ
เหรอ
<laughs> แม่เมาเดือนละบ่
บ่โดนม่วงนี่แหละ
2 ชั่วโมงนะครับตอนนี้บูมน้อยก็มาถึงปั๊มปตท.กับแม่สาวิตรีเรียบร้อยแล้วพอดีรอพี่โจ้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปพร้อมกัน
อันนี้ใครคะอันนี้ใครเนี่ยคนนี้ใคร
นี่ roommate ค่ะเอื้อยเอื้อยครับผม
โอ้ย
<laughs>
อารมณ์เสีย
เอื้อยเอื้อยเอาแ
เอื้อยมารวมกันมารวมตัวกันตรงนี้ได้นะใครเป็นเอื้อย
ม่คือมีรถตำรวจ
ฮะ
แม่เอารถตำรวจน้ำหนาปะ
ไม่ค่ะ เราไปรถส่วนตัว รถส่วนรวม
เราไปไหนเราไม่จำเป็นต้องมีรถตำรวจ
มีพี่ไพ600ด้วย
บอกแล้วอ่านแล้ว
เดี๋ยวเราเอาเงินที่มันเราซื้อของไม่ครบเนี่ยเราจะเอาเงินที่มันเป็นส่วนเกินไปซื้อน้ำ
อืม
ของแม่ก็มีอยู่1,500เดี๋ยวแม่จะซื้อเป็นน้ำ
อ๋อครับ
แต่ว่าอันนี้ของพี่ไผ่เนี่ย600ให้พี่โจ
อ่าฮะโอเคเดี๋ยวเรารอ
ก็หมวยกับพี่โจจัดการไป
พี่โจ้ก่อนนะครับเมื่อก็ประมาณ5,000ละ อ๋อโอเคนะครับเดี๋ยวบูมน้อยกับแม่สาวิตรีจะรอพี่โจ้อยู่นี่ก่อนนะครับตอนนี้พี่โจ้นะเห็นพี่โจ้ไลฟ์สดน่าจะใกล้มาถึงแล้วนะครับ
มานำทางแม่นบ่
โอเค มานำทางเราจะไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับอยู่ที่จังหารนะครับก็
ไลฟ์สดมานำทางเพราะว่าเหยียบ140ว่าแม่
เออ <laughs> ปิวเวินเวิน
จังใดเนี่ยจังใดเนี่ย
<laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่จังหารนะครับบูมจะไม่ทำคลิปนะครับก็คือจะขึ้นไลฟ์สดอย่างเดียวเลยนะครับอยู่ที่จังหารร้อยเอ็ดนะครับ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับขอให้ทุกคนร่ำรวยมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ